แต่ละตัวครับก็จะมีพลังงานอยู่ภายในหรือผีครับอยู่ภายใน
เอหิมานิมา กุมาโรจิตจิตตัง
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เดินกลับมาแล้วธูปดับก็ให้รีบกลับมาอย่างไวโดยการม้วนสายสิญจน์กลับมาให้ไวที่สุด
มันดับ น่าจะไม่มาครับ
เชิญครับ
มาครับผมจะพาไปรู้จักนักสะสมตุ๊กตาเพื่อนผมครับอันนี้พี่แก่ครับ
อ๋อ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีพี่แกะค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยตุ๊กตาน่ารักจังเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งจับนะครับอย่าเพิ่งจับนะครับ
อย่าอย่าพึ่งทักครับอย่าพึ่ง ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาครับคุณ
ครับ
คุณตาทักแล้วก็เริ่มกลัวนะคำว่าไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดา คือยังไงคะ
แต่ละตัวครับก็จะมีพลังงานอยู่ภายในหรือผีครับอยู่ภายในตุ๊กตาแต่ละตัวแล้วก็มีประวัติต้องให้พี่แกะเล่าให้ฟังแต่ละตัวเป็นยังไง
บนโต๊ะเนี้ยค่ะ ตุ๊กตาตัวไหนที่เรียกว่าเฮี้ยนที่สุดอะคะ
คุณวีวีลองทายดูดีกว่าว่าเป็นตัวไหนครับ
ตัวนี้ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
คือตัวเนี้ยคือตัวที่กระพริบตาแล้วก็มียันอยู่ที่หน้าด้วยนะ
โอ้มีเฮี้ยนกว่านี้ก็คือเป็นตัวนี้ครับผม
เฮ้ยน้องน่ารักขนาดนี้
น้องชื่อน้องคายนะครับ ตัวนี้จะมีประวัติครับ
ค่ะ
มีครอบครัวชาวอังกฤษนะครับ เขาไปซื้อตุ๊กตาตัวนี้ที่ประเทศจอร์เจีย แล้วเมื่อกลับมาที่บ้านเนี่ย เขาก็ได้เจอเหตุการณ์แปลกประหลาด เหมือนว่าตอนกลางคืนเนี่ย ตุ๊กตาตัวนี้ใช้มีดเนี่ยทำร้ายร่างกายพวกเด็กนั้น เหมือนขู่จะทำร้ายอะฮะ
น้องจะมีชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เหมือนในแช็กกี้เลย คราวนี้เนี่ย
อืม
จนก็เลยไปปล่อยให้กับในกลุ่มที่ชื่นชอบสะสมเกี่ยวกับตุ๊กตาอาถรรพ์แบบเนี้ย
ค่ะ
คราวนี้ทางนั้นเขาก็เลยไปทดสอบพิสูจน์ต่างๆฮะ แล้วก็แบบว่าสอบถามว่าน้องเนี่ยทำไมถึงแบบดุร้ายอะไรขนาดเนี้ย เหมือนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการจะบอกว่าเขาชอบสีเหลือง ทุกอย่างที่เป็นสีแดงสีม่วงสีดำอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบ
เขาไม่ชอบเขาโกรธ
ใช่เขาโกรธเราพิสูจน์โดยการซื้อรถของเล่นสีเหลืองให้
ค่ะ
กลายเป็นว่ารถของเล่นก็วิ่งตลอดเลย
น้องเล่นนี่หมายถึงเล่นยังไงคะ
ก็รถเคลื่อนวิ่งได้เองเลยฮะ
อันนี้คือความเฮี้ยนของน้องคาย
ใช่ความเฮี้ยนของน้องคลาย
อืม แล้วมีตัวไหนอีกไหมคะที่อิทธิฤทธิ์แบบแรง
ก็จะมีตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู น้องเนี่ยชื่อน้องแนน
ๆ แนน
น้องแนน คือตัวนี้เนี่ยเสื้อผ้าทำมาจากเด็กที่เสียชีวิตไป ชื่อแนน แล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยเป็นตุ๊กตาของเขา
ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุคือรถชนเสียชีวิตเหมือนกัน
อ่า
อายุเจ็ดขวบ ผมมาด้วยความที่เป็นคนที่ชอบสะสมของพวกนี้ไง สัปเหร่อก็แนะนำมาว่ามีที่หนึ่งที่มีเด็กเนี่ยที่เพิ่งเผาไป
ค่ะ
แล้วเขาก็ยังมีเก็บตุ๊กตาไว้ เสื้อผ้าก็ยังเก็บไว้ด้วยแต่เขาไปขอพ่อแม่ให้ ก็เลยได้มา แล้วก็ผมก็เลยเอาเศษเสื้อผ้าของน้องเขามาสั่งตัดทำเป็นชุด
อ่าเป็นชุดใหม
แล้วก็ให้น้องมา
่
แล้วจริงๆเนี่ยน้องเนี่ยคือหน้าตาน่ารัก
ค่ะ
แต่ว่าเคยมาปรากฏให้เห็น หน้าสีขาวแบบนี้เลย คือยืนอยู่ตรงบันไดอะครับ
บันไดที่เราขึ้นมาเมื่อกี้เหรอ
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยโอเค งั้นวาดเป็นตัวนั้นเลย
แล้วมีตัวไหนอีกไหมคะที่กล้องเคยจับได้กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดเคยจับได้ ตัวนี้ก็จะเป็นในยุคของตุ๊กตาในสงครามโลกครั้งที่สองครับ
อืม
อันนี้ก็จะมีอายุนิดนึงนี่ชื่อออสการ์ครับ
นานมาก
ที่เคยเจอก็คือแบบว่าเวลาเปิดห้องเข้ามาอย่างเงี้ย อยู่ๆผมก็เห็นแบบยกแบบเนี้ย แล้วพอผมเปิดเข้ามา
เหมือนกำลังเล่นกับเพื่อนอยู่
ใช่ เหมือนแบบเราจับได้แล้วอืม
มีครูมาเออ
แล้วเขาก็แบบทิ้งตัวแบบเนี้ยฮะ
ปกติแล้วเนี่ยตุ๊กตาอาถรรพ์ของต่างประเทศเขามีความเชื่อหรือว่ามีที่มาจากไหนคะ
โดยทางยุโรปอะครับ ก็จะมีความเชื่อว่าตุ๊กตาเหล่านี้มีวิญญาณของเดวิล
ค่ะ
ครับ นี่คือเป็นความเชื่อของทางตะวันตก
ค่ะ
อย่างของต่างประเทศเนี่ยเขาทำเป็นตุ๊กตาขึ้นมาเพื่อให้แบบมันน่ารักใช่ไหมครับ
อา
แต่มันดันมีบางสิ่งเนี่ยเข้าไปอยู่ แต่ของไทยเนี่ยเราตั้งใจทำขึ้นมาให้มีจิตวิญญาณ ถ้าจะย้อนไปถึงต้นกำเนิดของไทยเลย ก็คือต้องเป็นพวกกุมารทอง
ค่ะ ค่ะ
ที่เรารู้จักกันทั่วไปก็คือจะเป็นของหลวงพ่อเต๋หลวงพ่อแย้มวัดสามงามที่นครปฐม
อืมกุมารเยอะแยะมากมายแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม
อันไหนอิทธิฤทธิ์เฟี้ยวสุด
องค์นี้ครับ
ตัวเล็กสุด
ตัวเล็กสุดแต่เฟี้ยวสุด อันนี้เป็นกุมารพายขอดทรัพย์ของหลวงปู่ชื่น วัดตาอิน
ค่ะ
ซึ่งแบบว่ามีประสบการณ์หลายอย่างมากเกี่ยวกับตัวผมเอง คือมีมาเข้าฝันบอกเลขลอตเตอรี่ แล้วก็แบบว่าเราแบบอธิษฐานขออะไรก็ได้สำเร็จ อันนี้ก็ชอบมากรักมาก ตัวนี้เป็นกุมารทองทำมาจากไม้เขี่ยศพครับ
ที่เวลาในสมัยก่อนจะมี
กองฟอน
กองฟอนเขาจะ
กองฟอน
ใช่ครับ
มีไม้ที่เอาไว้พลิกศพ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไปขอมาจากทางสัปเหร่อ แล้วก็ก็ให้มา แล้วก็เราก็เลยให้ช่างเนี่ยมาทำการแกะสลักให้
อืมแล้วกุมารพวกนี้เคยทำอะไรให้เห็นไหมคะ
เปิดปิดทีวีเองได้ แล้วก็มาเข้าฝันเพื่อนว่าหิวอยากกินขนมอะไรอย่างเงี้ยฮะ จะโดนน้องอำมั่งอะไรมั่งเวลาเพื่อนมาเที่ยวเล่นที่บ้านเงี้ยฮะ
อืมอย่างอันเนี้ยค่ะมีสายสิญจน์พันด้วย
เป็นลูกกอกครับ
อา
ลูกกอกเด็ก ข้างในก็จะเป็นพวกอ่าน เอ่อ ดินเจ็ดป่าช้า
อา
แล้วก็พวกผงกระดูกเนี่ยฮะ เรานำแท้งมา แล้วก็เราก็ให้อาจารย์เนี่ยก็เชิญวิญญาณมาให้
ค่ะ
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยต้นตำราจริงๆเลยอ่ะในสมัยก่อนเขาไม่เรียกว่ากุมารทอง
ค่ะ
เขาจะเรียกตุ๊กตาเหล่านี้ว่าตุ๊กตาทอง
ตุ๊กตาทอง
ใช่มีบันทึกในสมุดข่อยเลยว่าตุ๊กตาทองเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยผู้สร้างเนี่ยอยู่ที่วัดกุดีทอง
ค่ะ
เป็นต้นตำรับของการสร้างตุ๊กตาทองขึ้นมาซึ่งจะมีผลทางโชคลาภ
อื
หรือว่าการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตุ๊กตาเหล่านี้มีความเชื่อที่คู่อยู่กับคนไทยมาเป็นร้อยๆปีแล้ว
ม ค่ะ แต่จะเป็นความเชื่อที่ต่างกัน
ใช่ครับ
เท่ากับว่าทางฝั่งของไทยนี้เลี้ยงไว้เพื่อโชคลาภแล้วก็ เสริมดวงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นความเชื่อเดียวกันเดิมๆ ก็คือหลังจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือรูปลักษณ์
แล้วอย่างในสมัยก่อนนะคะตุ๊กตาทองเขา original เลยเขาทำขึ้นมาด้วยอะไรคะ
ก็คือเขาก็จะใช้ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดป่าช้าอะไรเงี้ยครับ เอามาปั้นเป็นรูปตุ๊กตา ซึ่งก็จะมีมือที่แบบเหมือนกวักหาโชคลาภเข้ามาใน
อ่า
ในเราอะไรเงี้ยครับ จะเป็นในลักษณะนั้น
ค่ะ
ในรายรูปลักษณ์แบบนั้นก็พัฒนามาเป็นลักษณะของตุ๊กตาที่เป็นรูปเด็ก เด็กที่หัวจุกมั่ง เด็กที่ไว้ผมทรงไทยบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
ปัจจุบันก็มีการพัฒนาไปหลากหลายมากขึ้น
ค่ะ
ที่เราเห็นกัน
แสดงว่าด้านในต้องมีเก็บซ่อนอะไรไว้
ใช่ครับ ก็เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมกับเพื่อนเนี่ยจะพาไปทำพิธีจูงเด็กกัน ทีนี้จะไปด้วยกันไหมครับ
ค่ะ พิธีจูงเด็กคืออะไรคะ
ก็คือการนำเอาดวงวิญญาณที่ตกค้างหรือว่าค้างอยู่ที่สถานที่นั้นเนี่ยมาไว้ในตุ๊กตา
อ๋อเพื่อเอามาเลี้ยงไว้แบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อให้เขาได้ทำกุศลร่วมกับเรา คือได้เราได้ฟังเราสวดมนต์ได้รับบุญที่เราแผ่ไป แล้วเขาจะได้หลุดออกไปจากภพภูมิของเขาตรงนี้ได้
อ๋อน่าสนใจถ้าอย่างนั้นเราจะต้องเตรียมอะไรไหมคะ
ก็ต้องเตรียมตุ๊กตาเปล่าๆที่แบบเราชอบอ่ะหนึ่งตัว
อ่า
และนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของพิธีกรรมที่เราจะต้องเตรียมเครื่องเซ่นเตรียมของที่ประกอบพิธีกรรมไป
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าเนาะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ค่ะ
ครับ
คุณตาคะเมื่อกี้เราเอาอาหารมาไหว้เจ้าที่แล้วเพื่อทำการขออนุญาต
ครับ ใช่ครับ
และหลังจากนั้นขั้นตอนเราจะทำอะไรต่อคะ
ก็พอหลังจากที่ไหว้เจ้าที่เพื่อบอกขออนุญาตแล้วนะครับ เราก็จะเลี้ยงน้องๆที่อยู่บริเวณนี้ก่อน
อ่าขนมตรงนี้
ครับ ใช่ครับ เพื่อให้น้องเขาเปิดทางให้น้องที่มีความสัมพันธ์กับเราหรือผูกพันกับเราเนี่ยจะได้เข้ามาอยู่ในนี้ได้อย่างสะดวก
ค่ะ
โดยที่ไม่มีอะไรกวนนะครับวันทิตวาสุปตังยาทังพุทธันตะธัมมหาสาตราอุอะหะมะมะมันตราราคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะธัมมังภวันตุเมพอหลังจากที่เรียบร้อยจากตรงนี้แล้วเนี่ยทีนี้จะเป็นการเชิญแล้วโดยจะต้องมีการไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนเพื่อบอกครูบาอาจารย์ให้ครูบาอาจารย์ช่วยก่อนคนที่จะไปเชิญดวงวิญญาณนะครับจะต้องท่องอยู่ในใจตลอดเวลาในขาไปที่จะเชิญดวงวิญญาณเราจะถือสายสิญจน์เนี่ยไป
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับจะต้องโปรยเหรียญเบิกทางไปจนถึงที่ที่เราจะต้องเชิญดวงวิญญาณหลังจากนั้นเนี่ยจะจุดธูปหนึ่งดอกในห้องที่เราจะเชิญดวงวิญญาณแล้วอธิษฐานว่าหากดวงวิญญาณของเด็กคนไหนที่มีกรรมสัมพันธ์กับเราแล้วก็ใกล้ที่จะหลุดพ้นจากภพนี้แล้วก็ให้ตามเรามา
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เดินกลับมาแล้วธูปดับ ก็ให้รีบกลับมาอย่างไวโดยการม้วนสายสิญจน์กลับมาให้ไวที่สุด
อันนี้คือมันดับหรือเปล่าอ่ะ
มันดับ
มันแปลว่าอะไรคะถ้าธูปดับ
อาจจะมีดวงวิญญาณที่มีพลังงานมากกว่าเด็กทารกเนี่ยไม่อนุญาต น่าจะไม่มาครับ แต่อีกรอบก็ได้ครับ
ที่มีกรรมสัมพันธ์ร่วมกัน ยังถึงใกล้จะได้เวลาหลุดพ้นไปแล้ว ถ้าวิญญาณเด็กทารกขอให้ตามข้าพเจ้ามาเถิด
ไม่เดินมาเลย ตั้งยุงคาเล จิตติ ครับ ตัวนี้น่าจะซนนะครับผมว่า นิหิอานิกา กุมาโล ติจิตตังวิกึงคะเล
อันนี้คุณตั้งกำลังเขียนอะไรคะ
อันนี้ก็คือทำธาตุทั้งสี่ให้เขาสมบูรณ์นะครับ ก็คือพอเขามีจิตวิญญาณแล้วเนี่ย เราก็ต้องตั้งธาตุให้เขาสมบูรณ์ด้วย งั้นเราก็จะเขียนอักขระที่เป็นธาตุเนี่ยลงไปทั้งสี่ทั้งมือสองแล้วก็ขาสอง ครับ ตัวสุดท้าย จิตจิตตังวิกึงคะเลจิตจิตตังวิกึงคะเล ไปสร้างกุศลด้วยกันนะให้มันหลุดพ้นจากที่นี่นะลูกจิตจิตตังวิกึงคะเลจิตจิตตังวิกึงคะเล ไปครับ
แล้วหลังจากนี้เราต้องทำยังไงต่อคะ
หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนกลับบ้านนะครับ เราก็จะเอาดวงจิตที่อยู่ในขวด
ค่ะ
ใส่ไว้ในตัวตุ๊กตาแล้วก็เย็บปิดครับ
ถ้าอย่างนี้เท่ากับว่าพิธีณสถานที่แห่งนี้จบเรียบร้อย
ใช่ครับก็จบแค่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็จะขอขมาเจ้าที่เจ้าทางที่เรามารบกวน
ค่ะ
ครับ แล้วก็ขอขมาดวงวิญญาณ ดวงอื่นๆที่เรามารบกวนด้วยเหมือนกัน
ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเรากลับไปทำพิธีกันต่อดีกว่า
ครับ
ไปค่ะ
นี่เป็นขั้นตอนของการเอาขวดที่บรรจุจิตของตุ๊กตาเนี่ย ใส่เข้าไปในตัวตุ๊กตา
ค่ะ
ครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็คือเราต้องเอาสายสิญจน์ที่พันรอบ น้องกับขวดเนี่ยออกมาพันรอบขวดทั้งหมดก่อน
แล้วก็พันใช่ไหมคะ
ครับพันในรอบสายสิญจน์ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ผ่าหลังตุ๊กตาครับ อยากให้เขาชื่ออะไรเราก็ ตั้งชื่อได้เลยครับ
น้องสมหวัง
นามะรูปังวิกึงคะเล นามะรูปังวิกึงคะเล ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนของการทำตุ๊กตา
แล้วหลังจากนี้เราจะต้องดูแลน้องยังไงคะ
การดูแลก็ง่ายมากเลยครับ ถ้าเรามีเวลาก็เล่นกับเขาเหมือนที่เราเอ่อเล่นกับเด็กเล่นกับลูกเล่นกับหลานในบ้านเลยครับ เรียกเขาให้ช่วยได้ เรียกเขามากินมาอะไรกับเราได้อย่างเงี้ยครับ
วันนี้เท่ากับว่าเราทำตุ๊กตา อันนี้เรียกว่าเป็นตุ๊กตาอาถรรพ์หรือว่าตุ๊กตาผีได้ไหมคะ
แล้วแต่เราจะเรียกเขาเลยว่าจะเป็นตุ๊กตาในลักษณะไหน แต่ว่าโดยทั่วไปคนทั่วไปก็จะเรียกว่าเป็นตุ๊กตาอาถรรพ์หรือว่าตุ๊กตาผี
อืม
ครับ
Can anyone make the ball light up? Ah, good boy. Good job.